สวัสดีชาวมาเลเซียนครับ คลิปนี้เราไปดูวิธีการสั่งซื้อสินค้าด้วย e-wallet นะครับ หรือว่าจะเป็นการอัปเกรดด้วย e-wallet ด้วยตัวคุณเองนะครับ ปกติเนี่ยการอัปเกรดอาจจะชำระโอนเงินส่งสลิปให้กับแอดมิน อีกวิธีหนึ่งก็คือนะครับเรามาเติมเงินระบบ e-wallet ก่อน แล้วก็สั่งซื้อสินค้าในระบบ ระบบมันก็จะปรับอัปเดตตำแหน่งเราให้อัตโนมัตินะครับ แต่ว่าการที่คุณจะมาดูคลิปนี้ได้นะครับ คุณต้องดูคลิปเติม e-wallet มาก่อน เพราะว่าการที่เราจะซื้อสินค้าในบริษัทเนี่ยนะครับ เราจะใช้วิธีการเติม e-wallet นะครับ ฉะนั้นคุณไปหาวิดีโอชุด e-wallet ก่อนนะครับ โอเค เรามาต่อกันครับ หลังจากที่เราเติม e-wallet แล้วนะครับ เงิน e-wallet ของเราจะปรากฏอยู่ที่นี่นะครับ เมื่อแอดมินบริษัทก็เติมเงินให้กับเรานะครับ ชื่อ e-wallet เงินตรงนี้ถ้า หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ก็จะปรากฏยอด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่เมนูตรงนี้นะครับ คลิกเลยฮะ ไปที่เมนูการสั่งซื้อสินค้านะครับ ตรงนี้นะครับ เมนูการสั่งซื้อสินค้าคลิกครับ เมื่อเราคลิกนะครับก็ ไปที่ปุ่มนี้เลยฮะ เลือกสินค้านะครับ คลิกเลยครับ พอเลือกสินค้ามันจะมีแถบสีแดง อ๋อไม่ใช่ มันจะมีสินค้าเราเลือกก่อนนะครับ นี่แบบนี้นะฮะสามแพ็กเกจเนาะ สมมติเราเลือก หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเลยฮะ หยิบสินค้า แล้วก็จะมีแถบสีแดงขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็ไปคลิกตรงที่ไปชำระเงินนะครับ แล้วมันก็จะดีดกลับมาที่หน้าเดิมนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขนะครับ คือตรงนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้นะ นะฮะ คลิกเลยครับ แล้วก็เลือกเป็นอัปเกรดนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ ตรงนี้เราสามารถเลื่อนดูได้นะครับ เลื่อนไปดูขวาสุด โอ้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ถูกต้องนะฮะ แล้วก็เป็นชื่อรหัสของเราถูกต้องไหมที่เราจะทำการอัปเกรดนะครับ โอเค ถูกต้องนะครับ ศูนย์ธุรกิจอะไรไม่ต้องนะฮะ ตรงนี้ครับ สิ่งที่ต้องแก้ต้องดูนะครับ ตรงคลิกตรงนี้นะ e-wallet e-point กับ e-wallet product e-wallet e-point ก็คือ e-wallet ที่เราเติมเข้าไป ถ้าเราเติมเราเติม หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เราเรียกว่า e-wallet e-point e-wallet product เนี่ยมันหมายถึงเงิน auto ship สิบเปอร์เซ็นต์ ที่บริษัทเขาหักเราในตอนที่เรามีรายได้ทุกครั้งอะครับตรงนั้นเรามาแลกซื้อสินค้าได้ แต่ตรงนี้เราจะไม่อธิบายก่อนเนาะ เราอธิบายการ ใช้เงิน e-wallet ที่เราเติมไป แล้วก็บริษัทก็เติม e-wallet ให้เรา เราเรียกว่า e-wallet e-point นะครับ เลือกตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นครับ ดูตรงนี้นะฮะ เมื่อปกติอย่างที่บอกนะ คือการที่เราจะมาหน้านี้ได้เนี่ย มันต้องมี e-wallet กันแล้ว ตรงนี้มันจะมีจะปรากฏยอด e-wallet ของคุณอยู่นะครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ที่สำคัญนะฮะ ทุกครั้งเวลาคุณสั่งซื้อสินค้าในระบบ e-wallet เนี่ย คุณจะต้องใส่รหัสกระเป๋าตังค์ ซึ่งคุณต้องจำให้ได้ รหัสมีสองส่วนฮะ มีล็อกอิน ระบบธรรมดา แล้วก็ รหัส password กระเป๋าตังค์ ถ้าคุณไม่มั่นใจสอบถามผู้แนะนำ เพราะถ้าผู้แนะนำเป็นคน register นะครับ ก็ดูตรงนี้แล้วอย่าลืมใส่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้ สินค้าที่เรา สั่งซื้อครั้งนี้เราจะส่งไปที่ไหน เราอาจจะไม่ได้ส่งมาหาที่เราใช่ไหมครับเราอาจจะส่งให้ลูกค้าของเรา หรือเราอาจจะส่งไปที่อื่น เราก็ต้องตรวจเช็คดูชื่อนามสกุลเบอร์โทรถูกต้องไหมนะหมายเลขโทรศัพท์ รหัสไปรษณีย์ถูกต้องไหมอันนี้เติมให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ให้ครบถ้วนฮะบ้านเลขที่ตรอกซอกซอยคอนโดห้องที่เท่าไหร่อะไรยังไงต้องเรียบร้อย ก่อนที่จะกด save ตรวจสอบอีกครั้งนะครับ ใส่รหัสกระเป๋าตังค์ยังที่อยู่ส่งสินค้าถูกต้องไหมอย่าให้ผิดนะครับ หลังจากนั้นก็กด save หลังจากกด save ระบบจะตัด e-wallet อัตโนมัติเลยนะฮะ แล้วก็จะทำให้ e-wallet เราที่หน้า dashboard เนี่ยกลายเป็นศูนย์แบบนี้เลยนะ มันจะเหลือศูนย์เหมือนเดิมครับ แสดงว่าระบบตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนคนที่อัปเกรดตำแหน่งก็สามารถไปดูได้ครับว่ามันจะอัปเกรดตำแหน่งคุณอัตโนมัติทันทีโดย คุณสามารถไปดูที่สายงาน Binary แล้วก็ดูในรหัสของคุณนะครับ คุณเป็น เอ็น เอส มันจะอัพเป็นปรับเป็น Dealer อัตโนมัติเลยนะครับ นี่คือวิธีการสั่งซื้อสินค้าด้วยระบบ e-wallet นะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ การที่จะเข้ามาถึงตรงนี้ได้ต้องไปดูวิดีโอการเติม e-wallet ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวติดตามวิดีโอชุดต่อไปครับ